โครงงานในปีนี้กลุ่มพวกเราได้ประดิษฐ์เครื่องฟอกอากาศค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์
พวกเรากลุ่ม
สโนไวท์ค่ะ
พวกเรามาทำความรู้จักสมาชิกกันในกลุ่มกันนะคะ
ดิฉันนางสาว Nurmee Cheka เลขที่ ยี่สิบสาม ค่ะ
ดิฉันนางสาวซาซาวานีเลขที่ ยี่สิบห้า ค่ะ
ดิฉันนางสาวนีนไทยดันฮายีบุราเฮงเลขที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ
ดิฉันนางสาวอาดิลาบอแต่เลขที่ สิบเอ็ด ค่ะ
ดิฉันนางสาวสุวรรณายีมาซอเลขที่สองค่ะ
ดิฉันนางสาวนุรุลอายหามาเลขที่สี่ค่ะ
ดิฉันนางสาวนุสราตีนาเจหมาเลขที่ ยี่สิบหก ค่ะ
ดิฉันนางสาวนัสรินบุตรเอียดเลขที่ สิบสอง ค่ะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเรามาฟังความสำคัญและที่มาของปัญหากันเถอะ ในปัจจุบัน ในอากาศของเรามีสิ่งปนเปื้อนมากมาย มีทั้งสิ่งดีและสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ กลุ่มพวกเราจึงเล็งเห็นที่จะประดิษฐ์โครงงานที่มีชื่อว่าเครื่องฟอกอากาศขึ้นมา เพื่อกำจัดสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ในอากาศ เพื่อให้ได้อากาศที่บริสุทธิ์กันค่ะ
เอาเรามาฟังวัตถุประสงค์กันนะคะ หนึ่ง ช่วยกำจัดฝุ่นละอองในอากาศ และยังได้อากาศที่บริสุทธิ์ ช่วยรักษาโรคภูมิแพ้ด้วยค่ะ
ขอบเขตในการทำงาน หนึ่ง ใช้ขนาดของใบพัดให้เหมาะกับขนาดของนวัตกรรมที่จะทำ สอง วางไว้ที่อากาศและให้เหมาะกับเครื่อง สาม ช่วยกำจัดฝุ่นละอองและสิ่งปนเปื้อน สี่ ช่วยลดในการเกิดโรคต่างๆค่ะ
วัสดุอุปกรณ์นะคะก็จะมี หนึ่ง ใบพัดพัดลม สอง กล่องพลาสติก สาม โฟม สี่ ก็จะเป็นสกอตเทป ห้า นะคะก็จะเป็นที่ตัดกล่องค่ะ หก นะคะก็จะเป็นปืนกาวค่ะ
วิธีการใช้งานของเครื่องฟอกอากาศนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เราต้องเสียบปลั๊ก พอเครื่องติดแล้ว เครื่องจะเริ่มใช้งานได้ปกติ หลังจากที่เครื่องติดแล้ว เครื่องจะเริ่มกรองฝุ่นอัตโนมัติค่ะ เครื่องจะช่วยกรองฝุ่นแบคทีเรียเล็กๆภายในอากาศค่ะ
แล้วก็ฝุ่นจะเกาะติดกับฟองน้ำที่เราได้ผลิตขึ้นมานะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ แล้วก็อาจจะปรับอาจจะช่วยปรับอากาศเพื่อให้อาอากาศบริสุทธิ์นะคะ
ประโยชน์ของเครื่องฟอกอากาศก็คือ ช่วยกำจัดสิ่งสกปรกในอากาศ ลดการทำงานของปอดทำให้มีสุขภาพร่างกายที่ดี และช่วยยับยั้งสิ่งสกปรกแบคทีเรีย และเชื้อราและเชื้อโรค
ข้อจำกัดของตัวเครื่องฟอกอากาศมีดังนี้ หนึ่ง ใช้ในการกรองฝุ่น สอง ใช้ในพื้นที่ที่เหมาะสม